สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Aceto Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีวิธีการโหลดเกม Code Geass Re Genesic Re:Code นะครับ ก็จะเป็นการโหลดแบบโดยตรงด้วย Play Store ญี่ปุ่นนะครับ เริ่มต้นขั้นตอนของการโหลด Code Geass ก็จะมีไม่กี่ขั้นตอนที่จะโหลดได้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ หนึ่ง สร้างบัญชีอ่า Play Store ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ให้เป็นประเทศโซนญี่ปุ่น แล้วก็วิธีที่สอง โหลดตัวโปรแกรม Japan วี พี เอ็น กับ Open วี พี เอ็น สำหรับ Android นะครับ ทั้งหมด สอง อันนี้โหลด สอง อันนี้มาก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นก็ให้ในให้ลบ cache ครับ ให้เปลี่ยนบัญชีก่อน แล้วลบ cache จากตัวโปรแกรมโดยการไปที่ตั้งค่าของเกม เอ๊ะ ตั้งค่าของโปรแกรมนะครับ ของมือถือหรืออะไรก็ได้ที่ให้เราได้นะครับ มันจะมีคำว่าลบ cache ที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้ล้าง cache หรือเรียกว่าลบ cache ก็ได้ ลบไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวของ Japan วี พี เอ็น นะครับ เป็น เป็นการเสร็จสิ้น แล้วก็มา search คำว่า Code Geass นะครับ search คำว่า Code Geass จะ จะขึ้นมาเองเลยครับ ให้ ให้โหลดเลย แต่ให้สังเกตนะครับ ถ้าตรงหน้าเมนูอันนี้ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเรามุดไม่สำเร็จนะครับ ต้องมุดเข้า Play Store อันนี้ให้ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ก็อันนี้ผมคิดเอาเองนะ ผมมีวิธีนะครับ อ่า โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอีก อ่า แล้วก็จะเป็นการจะพูดถึงตัวละครที่ควรเปิดในตู้ไหนบ้างในคลิปนี้เลยนะครับ เป็นคลิปสอนโหลดแล้วก็สอนโหลดนิดนึง แล้วก็จะเป็นการว่าตู้ไหนควรเปิดนะครับ อ่า อีกวิธีหนึ่งสำหรับใครที่เปิดหาตัวรุ้งแบบไม่ได้ในต้นเกมนะครับ ให้กดไปตัวนี้ครับ เห็นตัวที่ผมชี้ไหม กดเข้าไปครับ แล้วเลือกอันแรกนะครับ อันแรกหรืออันที่สอง เออ อันที่สองครับ อันที่สองนี้จะเป็นการ การลบข้อมูลของเราไปหมดเลยนะครับ แต่เราสามารถลบ มันเป็นการลบข้อมูลในเกมนะครับ หรือลบ ไอ ดี นั่นเอง และอยากถ้าใครอยากจะย้ายเครื่องเกมนี้ ไอ ดี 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 มีแล้วเราก็กดตัวที่ผมชี้ตรงนี้นะ กดเข้าไป มันก็จะมีไอเรากรอก ไอ ดี นะครับนั่นเอง แต่วันที่ผมอัดคือ ไอ ดี ผมหาย ไอ ดี ตอน live stream หายเกลี้ยงเลย <laughs> นะครับ แล้วกดไป อ่ะ กดที่หน้านี้ครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการสร้าง ไอ ดี ไอ้นี้ให้นะครับ ก็วิธีการสร้าง ไอ ดี นะครับ ก็จะแนะนำคือกดที่เมนู และไปเลือกอันที่สามนะครับ เอ้ย อันที่สามไม่ได้ดิ อันที่ อันที่ผมชี้นะ อันนี้นะ นี่คือการสร้าง ไอ ดี นะครับ มันจะมีให้เรากรอกไอรหัสผ่านทั้งหมดนะครับ จำ ไอ ดี ไว้ด้วย อ่ะ ต่อไปครับ ตัวละครที่คนเปิดนะครับ ก็จะเป็น tier list ที่ผมไปดูมานะ เริ่มต้นนะครับ ตู้ของลูลูสบิทเนีย หรือตู้ของซีโร่นะครับ ตัวนี้อยู่ได้ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ของเดือนนี้ ก็ให้เปิดหาตัวลูลูสกับนานารีก็ได้นะครับ นานารีเป็นตัวที่เป็นตัว sup สามารถเอามาเล่นได้ ลูลูสก็จะเป็นตัว damage ที่อยู่ใน tier สูงมากคือ tier เอส เอส นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตู้รวมมิตร อันนี้ไม่ใช่ เป็นตู้ฟรีนะครับ เป็นตู้ที่เราเปิดตอนต้นเกมเลย ตู้นี้จะเป็นตัวละครทั้งหมด สาม ตัวที่ควรหานะครับ ก็จะเป็น ซี ทู เอ่อ นัก นักสืบ หอกนะครับ สาม ตัวนี้ควรเปิดหาใน ไอ ดี นะครับ เวลาเราจะมันต้นต้นเรื่องอะครับ ต้นเกมอะเขาจะให้เราเปิดกาชาฟรีหนึ่งรอบ มันจะสุ่มออกมาตรงนี้แหละครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนแต่มันจะมีโอกาสที่จะได้นะครับ บอกไว้ก่อน อ่ะ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ยังไม่มีในหน้าตู้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้แอบที่ผมชี้นะ นี่คือตัวที่ อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน tier เอส เอส นะครับ สามตัวคือ ซี ทู รูรูท แล้วตัวนี้อยู่ใน tier เอส เอส นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น tier S ก็คือตัว สอง ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ทั้งหมดนี้ ผมเล่ามา เปิดตู้รูรูทก่อน ถ้ารูรูทไม่ออกก็พยายามหาเพชรเปิดก็ได้ หรือข้ามก็ได้ แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะหาตัวอะไร หรือไปเน้นตัว ซี ทู ก็ได้ ดีสุดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้กับการว่าเปิดตู้ไหนดีสุดนะครับ เช่น แนะนำเลยว่าเปิดตู้รูรูทเถอะ <laughs> ก็ขอคลิปมีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะ คือเกมมันปิดปรับปรุงอัดตอนตีสี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่อัดตอนตีสี่ก็ไว้เจอกันทุกคนนะครับ บายครับผม อาริกาโตโกซิมา